สวัสดียามเช้าค่ะ ไหนดู มานี่มานี่มาถึงเวลาของเราแล้วยายเนาะ อาบน้ำแต่งตัว เช้าเช้าจะได้สดชื่น อย่าดื้ออย่าดื้อนะคะ อย่าดึงออกนะ หมวกน่ะนางเก็บผมให้เรียบร้อยแล้ว อย่าอย่าอย่า อย่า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  กลเม็ดอะไรมีงัดออกมาเลยนะคะทุกคน ทำงานก็คนสูงวัยสว ใจเย็นจัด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 อย่าดึงสิคะยาจ๋าเดี๋ยวมันจะขาด จุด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 เอาลืมตาลืมตามาแล้ว เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเอามือมาเร็วมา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  มามามา เอามือมาข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย เอานะ เอาเร็วเร็วเร็ว จะร้องเพลงให้ฟังเอาล้างหน้าก่อนนะคะยายขา จะได้สดชื่นเนาะ ทำงานให้มีความสุข เรื่องสนุกก็เอาไว้ทำกันเนาะยายเนาะ มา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  มานางจะร้องเพลงให้ฟังนะ นางจะร้องเพลงให้ฟัง โอเค ร้องเพลงอย่างดีเลยยาย ร้องเพลงอย่างดีจ้ะ คือบ่มีเพลงร้องให้ยายฟังนอเพลงก็บ่จบจักเพลง ฉันเกิดมาแล้วก็เหมือนกับคน ทั้งลา มีปรารถนา และมีหัวใจ ฉันก็เหมือนหญิงทั่วไป หมายมอบกายและ ดวงใจ ให้คนที่ฉัน ใฝ่ปอง ฉันไม่ได้รักผู้ชายคนนี้สักหน่อย แม้แต่สักน้อย ไม่เคยเลี้ยวมอง ฉันต้องให้เขาเคลียร์คลอ ทั้งที่ไม่รักไม่ปอง เหมือนอยู่กองทอง แต่น้องน้ำตา โอ้รัก ที่เลือกไม่ได้ เจ็บปวดดวงใจ แสนทรมาน ด้วยรัก ที่ได้ ไม่ปรารถนา เอามาเอามาเอามา ชื่นใจเนาะยายเนาะ รักที่ศรัทธา มิได้ดังใจ ว้ายเก่าเลยไหมล่ะจ้า เอามามามาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว หวังแต่เธอนั้น ที่ฉันเคยฝัน เคียงคู่ นั่น เอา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  เสร็จแล้วจ้ายายจ้าเดี๋ยวเราแปรงฟันกันนะ แปรงฟันเอาแบคทีเรียออกจากปากก่อนเนาะยายเนาะอมขี้ฟันมาทั้งคืนแล้วจ้ะจ้ะ เอาไหนดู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  เอาเฮ้ย เดี๋ยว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 เอา อย่างขันเอาอีกเอา เอาบ้วนปากยายยายจับยายยายทำเองดูดิไหนดู นางไม่ต้องช่วยนะคะใช่ไหม เออโอเคโอเคโอเคมามานางทำให้นะยายเอ็นไปนะคะเอ็นหลังไปนะ ไหนดูดูนางทำให้ค่ะมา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  นางทำให้นะคะคนสวย อ้าปากอ้าปากอ้าปาก ปุดปุดออกมา โอเค โอ้ยน่ารักที่สุด น่ารักที่สุดเลย คุณยายของใครเนี่ย คุณยายของนางแมนบอลเนี่ยฮะ แมนบอแมนบอน่ารักทุกวัน อยากให้ทุกคนเห็นจังเลยนะคะ คุณยายท่านน่ารักมาก โอเคโอเคมามาพอละพอละ เช็ดตัวกันนะคะคุณยายจ๋า ขอจบคลิปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวแต่งตัวให้คุณยายก่อนค่ะแป๊บนึง